ก็ว่าชอบคนนี้นะรู้หรือเปล่า ชอบแบบนี้นะรู้หรือเปล่า พูดไม่ฟังไม่ฟังนะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาแจกระบบใหม่นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ใช่แจกระบบดิ คืออย่าแบบพูดแจกเลยนะ เพราะว่าผมมาสอนนี่ผมเพื่อจะแบบว่าให้ความรู้แก่ทุกคนนะก็แบบ ผมนี่แบบอยากให้ความรู้แก่ทุกคนนะ ก็เลยแบบมาสอนนะก็แบบถ้าชอบก็แบบ <laughs> ถ้าแบบชอบก็แบบอย่าลืมแบบกดถูกใจแล้วก็กดติดตามด้วยนะก็แบบว่าเพื่อจะให้แบบว่าให้ผมแบบเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะก็วันนี้ผมก็จะมาแบบแจกนะก็เอ้ยไม่ใช่แจกดิ <laughs> มาสอนทำนะ สอนทำแบบกดลิงแบบล็อกพินนะก็อันดับแรกนะครับ ผมจะทิ้งอันนี้ให้ใต้คลิปนะ ทิ้งอันนี้ให้ใต้คลิปแหละนะก็เฮ้ยเดี๋ยวไม่ดีกว่า เดี๋ยวผมจะทิ้งอันนี้ไว้ตรงนี้นะครับ ไว้ตรงโพสละกันนะเนี่ยตรงโพสไลน์แอดนะเนี่ยนะเดี๋ยวผมทิ้งแป๊บหนึ่งนะทุกคนทิ้งไว้นะ ก็ทุกคนก็ add LINE แอดผม add LINE แอดผมมาเอานะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์แอดให้ผมให้มาเอานะ เพราะว่าก็มีหลายคนนะที่แบบว่าคัดลอกไม่ได้อะผมก็เลยแบบ จะทิ้งไว้ในนี้แหละนะจบปัญหาทุกอย่างนะเนี่ยเดี๋ยวโพสต์ไว้ให้เลยนะปึ๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นสคริปต์ที่ผมแจกนะ ทุกคนก็คัดลอกเอาเลยนะคัดลอกแล้วก็เตรียมไปทำตามคลิปที่ผมแนะนำนะโอเคก็พูดอะไรก็ติดติดอาจจะติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ไปเราไปดูคลิปกันเลยนะ เข้าเนื้อหากันเลยโอเคนะ ก็ ขั้นต่อไปเนี่ยเราก็แบบ จะเข้าไปสอนกันแล้วนะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีสคริปต์อันนี้นะที่ผมบอกไปตอนแรกนั่นแหละนะว่าวิธีการเข้าไปเอายังไงนะ ก็ประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็ จากนั้นนะทุกคนก็เปิดแอปดำของเราขึ้นมานะ ก็ถ้าใครแบบว่า เคยลั่นสคริปต์ผมอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบ พอรู้ว่าแอปนี้โหลดยังไงแล้วนะ ก็แอปนี้หาโหลดใน Play Store นะ ผมบอกก็ได้นะ โอเคจากนั้นเราก็เปิดแอปขึ้นมานะเราก็ กลับไปคัดลอกอันนี้นะทุกคนคัดลอกอันนี้แล้วก็ กด วางลงนะปุ๊บ ถ้าแบบคนที่แบบว่า ไม่เคยลั่นเลยเนี่ยมันจะโหลดไฟล์สักแบบว่า2วิอ่ะเนี่ยนะ ประมาณมันจะโหลด2วิอ่ะแหละนะ ก็นี่นะทุกคนก็ถ้าเราลั่นเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ทุกคนเนี่ยให้เราเอาลิงก์มานะเนี่ยอันนี้คือ ลิงก์ QR code แบบใหม่นะ แบบเก่าอ่ะมันจะแบบว่าสั้นๆนะ <laughs> แต่อันนี้มันจะยาวๆนะ ก็ เราก็คัดลอกมานะแล้วก็ไปหาที่วางใส่ไลท์ที่เราจะเล่นเลยนะ นี่นะ ลิงก์เราก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนแล้วก็กดสีฟ้าๆเข้าไปนะจากนั้นก็กดเข้าสู่ระบบปุ๊บอย่างนี้นะทุกคนมันก็จะบอกว่ายืนยันตัวตนนะ มันก็จะแบบ นี่นะรหัสยืนยันตัวตนเราก็ มาเอาตรงนี้นะมันจะบอกรหัสเรานะ มันจะบอกว่า ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ ผมจะเอา เนี่ยนะรหัสของผมมันส่งมาก็8989นะ8989 โอเคปุ๊บ มันก็จะบอกว่าเตรียมเข้าสู่ระบบนะเนี่ย มันก็จะบอกว่าเข้าสู่ระบบ นิกเนมอะไรประมาณนี้นะทุกคนนี่นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูคำสั่งกันนะ ก็ไม่ต้องตกใจนะที่ไลฟ์ผมเป็นแบบนี้นะก็ ผมยังใช้ไลฟ์ปัจจุบันได้เอ้ยไลฟ์เก่าๆได้อยู่นะ ก็ ไลฟ์แบบใหม่หรือไลฟ์แบบเก่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็จากนั้นให้เราพิมพ์คำว่าคำสั่งเลยนะคำสั่งปุ๊บ ปุ๊บมันก็จะออกมาแบบนี้นะทุกคน มันก็จะเล่นได้นะ เป็นไงได้ปะ ผมก็บอกอยู่ คำสั่งหนึ่งแล้วกันนะ ปึ๊บนี่นะทุกคน คำสั่งอะไรนี่เล่นได้หมดนะ ก็ทุกคนก็ลองไปเล่นเอาแล้วกันนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็แบบ มาแค่นี้แล้วกันนะ ก็ ถ้าใครทำไม่เป็นก็เดี๋ยวผมแบบ สอนแบบละเอียดแล้วกันนะคลิปหน้าขอ คนละ1ไลค์แล้วกันนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ